สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง วันนี้ค่อยมา Oldcotes ได้มื้อนี้ Oldcotes นี่ Bank Holiday Monday วันหยุดของประเทศอังกฤษนี่เขาสิเอิ้น Bank Holiday เนาะบ่ว่าจะเป็นวันหยังก็แล้ว ส่วนมากเขาสิหยุดวันจันทร์พี่น้อง ส่วนมากเขาสิหยุดวันจันทร์ แต่ว่าอัน มื้อนี้คนมาขายก็สิบ่หลายปานใดหรอกคือมื้อปกติปานใดน่ะ ส่วนมากเขาก็สิ ไปทางใดดี ส่วนมากเขาก็สิมีเสาร์อาทิตย์ซะมากกว่าเนาะ ไปพี่น้องไปซื้อของ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักคราวเนาะ เดี๋ยว มันสิเขิกเวลาหา อู้ไปทางบุญดีกว่าพี่น้อง บุญดีกว่าจึงหามาฟังพี่ ฉันก็ คันเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่สิเต็มไปเบิดนะ เขาบ่ได้มาอันเมืองไอ้ Oldcotes นี่โดนโดนละพี่น้อง เขาสิไปแฮมเวลไปหม้องอื่นส่วนมากสิไปแฮมเวลนะ โอ้ยหนาวหนาวหนาว โอ้ยหนาวหนาวหนาว เป็นบรรยากาศพี่น้อง ตอนนี้บ่าย 3 โมง แดดดีดีกลับมาจากอัน car boot sale เนาะกลับมาแต่ Oldcotes ก็มาซักผ้าพี่น้อง กลับมาแต่ Oldcotes แล้วมาซักผ้า สามสี่รอบสามรอบพี่น้อง ผ้าสามรอบ <laughs> รอบที่สี่กำลังซักอยู่ คนบ่เคยพ้อแดด เสาร์อาทิตย์ก็บ่อยู่บ้านเนาะ วันจันทร์ก็กลับมาเขาก็ซักเลยแล้วนำเลย โอ้ยบรรยากาศสะอ่อน 21 องศาพี่น้องตอนนี้ คันอยู่ฮ่มนี่ก็ส่งหนาวอยู่จักหน่อย เขาเป็นคนขี้หนาว แต่อยู่ข้างนอกน่ะมันร้อน บรรยากาศ ดอกไม้ก็ออกแล้วล่ะแต่ว่าปีนี้มันออกหน่อย ออกหน่อยพี่น้อง ทำอะไรลูก ทำอะไรลูก
ทำขนมค่ะ
ทำไมไม่ให้แมทธิวมาจับให้
ฮะ
ทำไมไม่ให้แมทธิวมาจับให้
เออ
คิ้วจังเลยเจ๊กะคิ้วอย่างนี้สิ มันจะฟ้องเข้าปากนะลูก ทำอะไรเนี่ย ฟลัดเหรอ ทำอะไรเค้กเหรอ
Cupcakes.
หกอันนะลูก
Yeah, just six.
มันก็ไม่เยอะนะสิทั้งนั้น
Like normal.
เหรอ
Yeah.
เขาให้อันนี้มาหกอันใช่ไหม
Yeah, so same. Same as the one from before, they were just smaller.
อืม
It's the same.
อันละ2 ปอนด์หรือปอนด์หนึ่งนี่แหละ
Hmm?
วันนั้นช่วย buy 1 pound 2 pound
Yeah.
แล้วก็
Huh?
ทำอะไรทำฟลัตเหรอ
Making icing. <laughs> I think I need another one.
เครื่องซักผ้าดังมาก
Yeah, it's really loud.
แม่ก็ไม่ได้ใส่เยอะนะเนี่ย
Can you get me something else? Like a small spoon or something?
อันนั้นมันใหญ่ไปเหรอ
No, it just keeps sticking.
จะเอาแบบไหน
Spoon.
ทาไปด้วยทาแป้งไปด้วย
Just a bit of powder. <laughs> It's on the suitcase.
โอ้จะค้าเดี๋ยวดีดู
Just powder.
ไปเอาผ้ามาเช็ด
It's fine.
โอ้ยมาสู่
That was Matthew.
เดี๋ยวที่เห็นอยู่ในวีโออยู่นะเนี่ย
Oh.
ไปตักผ้า
Dunno.
มีด้วยเหรอ I don't know I don't know snack ไหนทำให้ดูหน่อยสิทำเป็นไหมก็ต้องทำหมุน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 โอ้ยกมือขึ้นแล้วหมุนหมุนยกมือขึ้นใส่ไปมา
I'm not very good at this, so, but
เขาเริ่มตรงไหนก่อนเขาเริ่มตรงกลางก่อนหรือเริ่มตรงข้างก่อน slowly slowly slowly
I'll have to do it good, okay.
อืมอืม
<sighs>
อือ not too bad ทำให้มือตรงๆ slowly มัน
I can't be bothered, I'm hungry.
ถ้ามันไปไวเดี๋ยวมันจะขาด อือ
I think I'm running out of icing.
เอาเหรอ
I don't know. I think that'll be enough.
ไม่เอาหัวเล็กๆ
Hmm?
You not change the small head.
What do you mean?
They have small head.
Yeah, well, I want this size.
ใช้มันก็หมดไวเห็นไหมล่ะ มันจะพอไหมล่ะ
That's fine.
อุ้ยมันไม่ตรงเลยนะ
Yeah, oh well.
ตัวนั้นให้เจสสิก้าช็อกโกแลตน้อยนั่นน่ะเอาไปละบาท
Oh well, there's a little bit, but
เอาไปละบาทนี่ slowly.
I don't want it.
มันเร็วไปน่ะ
It's fine, it doesn't matter, it's just a bit of icing. There you go.
โอ้ยตัวนั้นอะไรก็ไม่รู้ก็กองขี้
Oh, fine, I'll do it slowly then.
อันสุดท้ายแล้วนะ
Oops. Oh, hold up.
หมดแล้วเหรอ
No.
เห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยมันโอ้ยไม่ต้องไปใส่หรอกลูกมันจะหล่นไปข้างล่าง เอาไว้ตรงกลางมันน่ะ
Oh.
เอาไปแล้วบัดนี้มาแล้วมาเต็มแล้วบัดนี้
There's some spare. There you go.
อู้ตัวนี้สวยกว่าเพื่อน
Sure.
ตัวนี้ก็สวยอยู่ ตัวนี้ก็สวยอยู่ ตัวนี้ไม่สวยเลย ตัวนี้ก็โอเคช็อกโกแลตอยู่ first one
Yeah.
มาชิมดูซิอร่อยไหม
I'm gonna put sprinkles on.
เอาเลยเอาใกล้ๆเอาใกล้ๆอย่ามันหล่นลงไปข้างล่าง เออหยอดใส่พอแล้วมันเยอะไปแล้วนะไม่พออีก อะไรเหนียวบ่
Yeah.
ลาเช็ดมือกลุ่มหนึ่งแล้วพี่น้อง พ่อเพิ่นบอกลูกไปทำความสะอาด ทำอะไร กะ
I'm not doing it anymore.
เยอะไหม
Mom, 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 I'm losing my worker.
Not doing it anymore.
ฮะ
I'm losing my worker.
ไปอยู่มี
Nothing.
แล้วทำไมไม่เอายาวๆตัวยาวๆอยู่ไหนลูก ตัวยาวๆที่แม่ ให้ทำน่ะ โอ้ยหนาว หนาวเหมือนกันนะเนี่ยหนาวไหม
It's not very cold now.
อุ้ยแม่ก็หนาวเลยเนี่ย ทั้งหมดนี่เลยเหรอ
Hmm?
โอ้ละเดมเนี่ยฮะ
Yeah, that's it.
นั่นแหละเอาเอ็กซ์ไซส์มั่ง อยู่เฉยๆอะไรมันเห็นไหมคนอื่นเขาก็ทำ บ้านคนอื่นเขาก็สะอาดสะอาดเห็นไหม
Do you want to go somewhere tomorrow?
ไปไหนล่ะจะไปไหน
Don't know.
ไปเจสสิก้า จำได้ไหมที่มันมีปลาน่ะที่หอน่ะไปตรงนั้นไหม
Where?
หอ ดูมันบอกแม่ว่าเราไปตั้งแต่ตอนเจสสิก้ายังเด็กๆ
I don't know what you mean.
You know how they have like a fish tank?
Like an aquarium?
Yeah, like a lot of fish.
Fish.
เออ
Hull?
เออ hole.
Oh. Do you want to go see fish?
What? Fish?
Yeah.
They have shark, the big one.
What about fish?
Do you want to go to an aquarium? Like a massive one?
No. Sounds boring.
ทำไมล่ะ
I want to go on a boat.
จะไปไหนนะ
I don't want, I wanna drive the boat.
No, you
You know, like the one with Mike, I wanna do that again.
We do that at the Isle of Man.
ก็รอเดี๋ยวเดือนนี้มารับ this สิ้นเดือนเนี้ย the end of this month นั่นนี่ come back and they take you to the Isle of Man.
Right? In a month?
อืม
Oh.
เอา the end of this month and the next month is when the holiday start.
So when the holiday starts.
เออ holiday start ก็
The day on the holiday.
July, Matthew, July.
เออ July ก็นึก
So the first day of the holiday.
Maybe about 23 บ่ last time.
I don't know, I don't remember.
เออ ประมาณนั้นน่ะ แม่จำได้ตอนเราไปไทยแลนด์มัน 23 last year 23
Yeah.
<laughs> แม่จำได้ไปถึงไทยแลนด์มัน 25 ใช่ไหม
Yeah.
เออ ไม่ใช่ last year สิ before last year เอ้าอย่าทำอย่างนั้น เดี๋ยวมันจะ <laughs> พี่ฟาดหน้าเจสสิก้า
Huh?
แล้วตกลงจะไปไหนจะไปสเก็กเน็ตเหรอ
No.
มันร้อนอย่าไม่ต้องไปหรอกทะเลต้องไปที่ร่ม
I don't want to go to the beach.
ๆเออเดี๋ยวไปละ Isle of Man ก็ต้องไปละ beach อยู่แล้ว
I've done here. Can I go back inside?
No, not yet.
Why not? I've done.
โดนที่ไหนนะโน่นโน่นยังอุยุอัญญะอยู่
What?
น่าเต็มเลยอยู่ข้างนอกนั่น
What do you mean?
เห็นไหมน่ะ <laughs> มาเจสสิก้ามาดูแมทธิวบอกแมทธิวเสร็จ
What do you mean?
<laughs> มาดูเลยยังอุยุอัญญะอยู่
I've done. What do you mean?
Thanks, Matthew.
I put them in bottles.
ผู้ฝ่ายอะไรตรงนั้นอยู่ตรงกลางก็ยังมีอยู่เห็นไหมตรงกลางมันน่ะ
Oh, yeah.
เออ in the middle เห็นไหมล่ะใบเล็กๆมันน่ะ เออ ให้มันเรียบร้อยสิเป็นฝ่าวนะสู
Quiet.
<laughs> ดู สิ
Doesn't matter if there's a few.
มันแต่ few มันก็แต่ few มัน
I'm into that.
You have a knife or something.
โอ้ยนะสูเฮ็ดดีๆเนี่ยมันยัง ดูสิ อากาศดีดีหนาวอยู่นะเนี่ย กวนเขาดีดี
Wait, what is your problem? Oh my God, there's a load of little bits and I can't see it. I can see.
แล้วตกลงจะไปไหนกันเจสสิก้า
What about
อย่าไปไกลนะลูกแล้วจะไปตรงที่ร้อนเลยไป park ไหม
you wanna go swimming?
Yeah, I want to go swimming out here.
ฮะ ไป park ไหม
But I'm too fat.
ฮะ
Apparently.
แต่แมทธิวก็เป็นลมอีกนะไปตรงแดด
With slides? We want to go swimming where they have slides.
ไป ไป museum ไหม
I don't really care about slides.
No, I want to slide.
I like
โดนคาสเตอร์ โอ้ย อย่าไปเลยลูกโควิด
We want to go to a swimming pool.
นั่นแหละ swimming pool นั่นแหละมันโควิด มันuse many people when somebody spit or we on the water you might put on your mouth and
Swimming.
Yeah.
เอ อ
I want to go swimming with slides.
I want to play table tennis first.
ถ้างั้นก็ไป table tennis พรุ่งนี้
Can I go table tennis tomorrow?
After that เราไปกิน
I want to Allemano.
ฮะ ถ้างั้นพรุ่งนี้ไป table tennis ละกัน
Well, like normal.
I just want to play.
เอาแล้วอยากไปไหน ล่ะ
I want to play table tennis tomorrow.
เจสสิก้า you have to เจสสิก้า
Mm.
Bye.
เสร็จแล้วเหรอ
No, don't go.
What do you want to do?
Done.
เออ ถ้าไม่มีเงินแล้วจะซื้ออะไรล่ะ เอาอะไรซื้อ
I can try selling that Barbour coat for more because I don't really want it. I don't think.
What Barbour clothes?
Coat.
The one I buy yesterday.
Yeah. Yeah, sell it for more maybe. It's £15. Do you think I can get £15 for it?
I don't know. Should be because it's expensive one. If you not want, I can give daddy to sell or sell to daddy.
Sold to Dad.
เออ
I don't think he's gonna buy.
ให้ daddy ไปขาย ให้
I don't think he'll buy it, Mom.
ให้ daddy ไปขาย ให้
I don't think he will.
Because it's Barbour expensive, he sells maybe.
I'll try selling.
He buy sell 20 pound, 10 pound if he wanna buy of you.
I don't think he'd want to sell it. Well, he doesn't like selling clothes, does he?
ถ้ามัน good brand
Maybe.
แล้วเหลือเงินกี่บาท
£10.
<laughs> ที่เธอที่ให้เมื่อวานเนี่ยนะ
Yeah, it is.
โอ้ยฝนนะสูแมทธิวนี้ล่ะแมทธิวฝ่าวกวดฝ่าวนี้ แปนเอือเตือด จะซื้อพมาทำไมเยอะแยะเสื้อไม่เห็นจะใส่
I like buying. It's so fun.
ก็ไม่เห็นมีได้ใส่สักตัว
I do.
โอ้ย สู